ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้ดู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 ผักชี3 ไร่ ไม่มีค่า ชาวสวนบอกว่าต้องไถทิ้งซะเลยนี่ครับ โอ้โห น่าเสียดายไถทิ้งอีกแล้วผักชีโอ้โหนะ ทำไมช่วงนี้นะครับเกษตรกรช่วงนี้โอ้โหเรียกว่า นะมีกินมีใช้กันทุกคนเลยนะฮะช่วงนี้ <laughs> นะฮะ เมื่อวานนี้ชาวสวนพริกก็ โวยวายอาละวาด นะครับคลั่งทำลายพริก นะเทพริกทิ้งกันเป็นคันๆรถ นะครับ วันนี้เอาอีกแล้ว นะไล่ผักชีตอนนี้ไล่ผักชี โอ้อันนี้กะแบบว่าให้เป็นทุกผักเลยหรือไง นะเมื่อวานนี้ก็กระหล่ำกระหล่ำนี้ก็เน่าเสียกันเป็นตันๆไม่มีราคา นะครับขายกันถุง20 บาท นะหัวใหญ่ๆเลยถุง20 บาทได้ประมาณสัก 4-5 หัว นะครับก็ขายกันนะ อันนี้ก็โอ้โหผักชีโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย นะ3 ไร่เลยเขาบอกไถทิ้งดีกว่า นะไอ้ผักอย่างอื่นนี่ ยังแบบว่าพอไปบริจาคได้นะ แต่ผักชีนี่โอ้โหไม่รู้จะบริจาคใครเลยนะ นะครับจะไปบริจาคใครอะผักชี <laughs> เอาวันนี้ผักชีมาบริจาคนะจะเอาไปทำผัด ผักชีก็ไม่ได้ เอาผักชีก็เอาไว้โรยเอาไว้ เป็นแบบเอาไว้โรยหน้า นะครับ จะไปกินก็แม่ก็ มันก็จะฉุนๆยังไงอยู่นะ สงสัยต้องเอาไปให้นายกอะนะเพราะนายกนี่ทำงานแบบผักชีโรยหน้า นะ แล้วก็นะครับ ชาวไร่สวนผักชีก็คงต้องไปปลูกกล้วย <laughs> นะฮะ ตามที่ท่านรัฐมนตรีก็บอก นะครับ นะคงได้ปลูกกล้วยทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย นะ นึกอะไรไม่ออกไปปลูกกล้วยกันก่อน เป็นไงล่ะ นะครับไถทิ้งแล้วตอนเนี้ย ลงหน่อกล้วยพอดีเลย นะ เป็นไงล่ะพวกเสื้อแดงนะมาแหกตาดูแล้วนะครับเศรษฐกิจไทย มีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสี นะมาแหกตาดูแล้ว นะครับยังเชียร์ยังแบกกันอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะ ยังจะ มีความ น่าจะมีความตื่นตาสว่างบ้างนะคนเสื้อแดงนะ โอ้นะครับ นะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละท่านผู้ชมนะเดี๋ยวสมัยหน้ามันก็เลือกอีกอะนะ เดี๋ยวมันทุกวันนี้มันยังไม่รู้เลยว่าถ้าไปเลือกเสื้อแดงจะเลือกใครนี่ทุกวันนี้มันยัง ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย นะครับ มันยังแบบจมปักอยู่กับทักษิณอยู่เลยตอนนี้ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ